เอากราบทักทายสบายดีเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกาที่ช่วยเหลือ เป็นงบประมาณจะเป็นเงินเนาะทางอเมริกา คนลาวที่อยู่อเมริกาก็จะฝากเงินมาช่วย แต่ว่าเสื้อผ้านี้ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับจากไทยและฝั่งลาวเก็บกันระดมกันมาให้ที่จะไปบริจาคพี่น้อง ตอนนี้กำลังกระเกียมใส่ถุงพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆพี่น้อง เศร้าอยู่นี่
อืม
กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องจากลาวและฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะวันนี้เครื่องที่ เอฟ ซี ฝากมาให้ข่อยไปบริจาคก็มาหอดเลยพี่น้อง น่าจะหลายถุงอยู่ เครื่องน่าจะประมาณอยู่อ่าหนึ่งกระสอบพี่น้องถุงลายเนาะว่าจะไปบริจาคทางอาจจะปือนะพี่น้องเนาะเขตชนบทเด้อฝากหาพี่น้อง เอฟ ซี จากฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะอยากทำบุญทำกุศลช่วยคนจน คนตกทุกข์ได้ยากในเขตชนบทที่ลาวใต้พี่น้อง ทักหาบอกแก้วได้ที่ทางช่อง YouTube วิถีชีวิตเผาตะโอ้ยลาวใต้แฟนเพจวิถีชีวิตเผาตะโอ้ยลาวใต้ TikTok ก็เผาตะโอ้ยลาวใต้พี่น้อง เครื่องวันนี้ก็มาหอดแล้ว เครื่องที่ เอฟ ซี จากเมืองไทย ฝากมาให้ ฝากมาแต่อุบลราชธานีก็มาถึง มือของบอกแก้วเนาะ <coughs> พร้อมจะไปเป็นสะพานให้พี่น้อง ก็พร้อมที่จะไปเป็นสะพานบุญให้นะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ดีใจนะที่เห็นพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็ฝั่งลาวที่ร่วมมือกัน ให้น้องไปเป็นสะพานบุญให้เครื่องที่ฝากวันนี้ก็น่าจะไปถึงอ่าญาติผู้ใด มีญาติพี่น้องหลายคนที่อยู่ ฝั่งไทย เก็บกันบริจาคกันเนาะ เก็บห้าเก็บสิบทอนโฮมกันมา ให้บอกแก้วไปบริจาคให้เนาะเด็กชนบท ทางฝั่งลาวก็คือกันเนาะผู้ใดอยากช่วยคนตกทุกข์ได้ยากก็ทักหาน้องได้ พร้อมเป็นสะพานบุญเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ทางอเมริกาที่สนับสนุนเป็นเงิน ส่วนหลายก็เป็นเงินเนาะพี่น้องจากอเมริกาพี่น้อง เครื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถุงสิบถุงนี่กำลังอ่าสับซ้อน แล้วก็ที่ใส่ถุงยางไปบริจาคให้แต่ละงานแต่ละงานนะพี่น้อง <coughs> คันเฮาไปบริจาค เป็นกระสอบเดียวนี่เอาลงไปบ้านกับเจ้าหั่นเขาญาติกันพี่น้อง มันสิบ่ได้ย้ายให้แต่ละครอบครัวแต่ละครอบครัวแต่ละครอบครัวนะพี่น้องเนาะ สุดหนึ่งที่บ่อแก้วเอาไปช่วยเหลืออยู่ที่ หมู่บ้าน ชนเผ่ากระตวดชนเผ่า ยะเหินบ้านกระตวดเสือพี่น้องสายภูหลวงเนาะเส้นทางจากอัตตปือหาปากเซ หมู่บ้านชนเผ่า ที่เขาเจ้าถือประเพณีผีนะพี่น้อง เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน น้องเอาไปย้ายกระสอบหนึ่งเอาไว้แต่วางลงปั๊บ เจ้าก็ญาติกันเลยพี่น้องวันนี้สิบ่เฮ็ดแบบนั้นพี่น้อง สิเฮ็ดเป็นถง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 ใส่แต่ละถงแต่ละถง มันจะสม่ำเสมอกันถงนี้ก็จะไปย้ายครอบครัวหนึ่งให้มันเป็นครอบครัวหนึ่งนะถงนี้เนาะ อีกถงนี้ก็จะเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง อีกถงนี้ก็จะเป็นครอบครัวหนึ่งพี่น้อง อีกถงนี้ก็จะเป็นครอบครัวหนึ่งเนาะ ถงละครอบครัวละครอบครัวพี่น้อง น่าจะประมาณนี้แหละ ว่าคนชนบทส่วนหลาย ทุกข์ยากอีหลีเลยพี่น้องคันทุกเนาะ เครื่องใส่กับบุมีบางคนก็แก้ ผ้าแก้อย่างอยู่เด็กน้อยเนาะส่วนหลาย ผู้ใหญ่ก็ส่วนหลายก็เครื่องเก่า ส่วนหลายเขาเฮ็ดหวยสวนบ่ซักพี่น้องเครื่องนุ่ง นุ่งแล้ว แบบว่าเขาคนบ้านนอกในชนบทเลยพี่น้องบ่แม่นว่าให้เขาเจ้าเนาะอันนี้ไปเห็นตัวจริงเลยพี่น้องก่อนจะเว้าเนาะ นี่แหละอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี จากฝั่งไทยแล้วก็ <coughs> ฝั่งลาวเนาะมาเบิ่งนำกันที่ เครื่องจะเก็บไปบริจาคพี่น้อง กำลังเก็บท่อนใส่ถุงอยู่ น่าจะอีกประมาณ สิบ กว่าวันนะอีกสิบไปมือสิบไปเนาะจะเดินทางไปที่อัตตปือมันพี่น้อง อยากจะขึ้นเขตชนบทอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายพี่น้องจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ฝั่ง ไทยแล้วก็ฝั่งลาวที่ระดมเก็บเสื้อผ้ามาให้เนาะถึงว่าจะเก่าจะแก่ ก็ เป็นเครื่องใหม่ ที่เอาไปให้กับเจ้าเขตชนบท ถือว่าเก่าของสุมเจ้าอยู่แต่ว่าไปหอด พี่น้องอยู่เขตบ้านนอกบ้านนาก็เป็นเครื่องใหม่ของเจ้าแหละพี่น้องเลย ดีกว่าเครื่องกับเจ้าหลายพี่น้องหลายเท่านั่นเครื่องเก่ามือสอง ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นสปอนเซอร์ให้ทางอยู่อเมริกา เนาะพี่น้องเนาะอยู่อเมริกาจะเป็นเงินค้ำเนาะแต่ว่า ฝากเงินค้ำมาให้แต่ว่าเสื้อผ้านี่บ่ได้ฝากมาให้